โดนแล้วครับ จงกินเบ็ดข้า จงเข้ามาหาข้า จงเข้ามาหาข้าหาข้า Good morning สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surf Fishing ของลุงเจษเบ็ดสัมผัสนะครับ ขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะครับเช้า เข้าสู่รายการ ตกไปบ่นไปนะฮะ <laughs> ขอบคุณนะครับผู้ชมที่แนะนำ แซวๆกันมานะฮะ รายการตกไปบ่นไปนะฮะลุง อะไรนี่ อุ้ยตัวแรกก็ใหญ่เลย ตะเพียนเอ้ยหลุด ไอ้ยะ ตะเพียนตัวฝ่ามือดิ ว่าเลิกไม่ดีเลยว่าเช้านี้ตัวแรกก็หลุดซะแล้ว ตัวแรกก็หลุดไปแล้วไอ้เขียวมึงมานี่เลย มานี่เร็วๆ เลิกไม่ดีเลยเช้านี้ สะบัดหลุดไปเลยเห็นตัวแล้วเนี่ย มันน่าเสียดาย ขึ้นมาเห็นตัวแล้วสะบัดหลุดไปซะนี่ เอาใหม่ก็ได้วะ ตัวใหม่ก็ได้วะ เอาตัวใหม่ก็ได้วะ ไม่ติด ปลามีเยอะที่นี่ไม่ต้องกลัว หลุดไปเดี๋ยวก็มาอีก เลี้ยงไว้เยอะ มีเป็นฝูงฝูง ฝูงตะเพียนฝูงพัตเตอร์ฝูง อีกา ฝูงกำมัง ฝูงหมอตะกับ ถ้าวันไหนฝูงอะไรเข้าฝูงนั้นเนี่ยเตรียมรับมือได้เลยมาเป็นชุด วันนี้ตัวแรกตะเพียนเข้า ก็ต้องเป็นฝูงตะเพียนเข้า จงกินเบ็ดข้า จงเข้ามาหาข้า จงเข้ามาหาข้าหาข้าอย่าหลุดอีกนะมึง จะหลุดอีกนะอย่าหลุดนะนี่มาแล้วไงบอกแล้วตะเพียนมันก็ต้องเป็นตะเพียน วันนี้ตะเพียนเข้านะฮะ ไอตัวแรกมันโตกว่านี้นะ มาแล้ว ตัวแรกหลุด ตัวแรกหลุดตัวสองไม่พลาดไม่พลาด จัดไป จะมีไซโลหรือเปล่านะวันนี้ ไซโลสู้มัน สู้เบ็ดแรง เช้าๆแบบนี้อากาศดีฮะได้อารมณ์ได้ feel จิบกาแฟไปตกปลาไปนะฮะ ได้สมาธิดี ว้าย ตายแล้วคุณหมอ คุณหมอน้อย หมอตะกับน้อยเกิน ตัวน้อยเกิน ขึ้นมาทำไมมีแต่ก้าง ส่งสายให้มันหน่อย ที่มันลาดชัน เวลาปลามันต่อตึกตึกตึกเหยื่อมันก็กิ้งลงกิ้งลงสายมันก็ จมลงจมลงไปเรื่อยแล้วก็ส่งสาย ตามมัน ดึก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 โอ้โห น้ำตาจะไหล หมอใหญ่ๆไปไหนหมอทำไมหมอน้อยๆอย่างนี้วะ น้อยเกิน เดี๋ยวก็เสร็จไอ้เขียวหรอกพวกเองขึ้นมาบ่อยๆแบบเนี้ย ย้ายหลุมมั่ง ย้ายหลุม ห่างกันเมตรหนึ่ง ดูสิผลมันจะต่างกันอย่างไร ระยะห่างจากจุดเดิม1 เมตร ดูผลจะแตกต่างกันไหม เพราะว่าไอ้ตรงนี้2ไม้หมอ2ตัวติด หมอก็ชอบนะ แต่ต้องตัวโตๆตัวเล็กๆแบบเมื่อกี้ไม่เอามีแต่ก้าง ไม่ชอบ โอ้ไปตรงโน้นก็ยังเป็นปลาหมออยู่ ย้ายหลุมไปแล้วก็ยังเป็นปลาหมออยู่ ปลาหมอตะกลับเข้าอีกแล้ว ปลาตะเพียนไปไหนเนี่ย เข้ามา2ตัวเอง นี่ไงตะเพียนนะอยู่ หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว เนี่ยแค่ย้ายหลุมเมตรเดียวเนี่ย ย้ายที่ห่างกันเมตรเดียว แค่ย้ายที่ แค่ย้ายจุดทิ้งเหยื่อห่างกันเมตรเดียว ตรงนี้เป็นปลาหมอ พอขยับไปตรงนั้นเมตรหนึ่ง ก็เป็นปลาตะเพียนแต่ไม่ได้ตัวหลุด โม้ไปงั้น ก็มันดึงแล้วว่า เยอะกันกิ๊กกิ๊กแล้วว่าหลุดเฉยเลย หลุดบ่อยมันก็หนีหมดสิลุง ปากเขาให้แล้ว ตอนนี้อยู่แน่ หมออีกแล้ว โตขึ้นมาอีกนิดนึง แต่มันก็ยังไม่ ได้ขนาดมันก้ำกึ่ง ไซส์มันยังก้ำกึ่ง เร็วๆ มาลูกมาเร็ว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 มานี่เร็ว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 มาลูกมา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  นี่ต้องไปตามคุณเขียว มาช่วยให้กำลังใจ <laughs> มาคอยให้กำลังใจลุงหน่อย นะคุณเขียวนะ อย่ามัวแต่นอนอู้นะ เขียวมาใหญ่ๆเข้าเลยเห็นไหม ใหญ่เข้ามาเลยเห็นไหมเขียว เอาไม่ติดพาไปติดสายอะไรมาเนี่ยเขียว เขียวอยู่นี่แหละจะไปไหนล่ะ <laughs> มึงทำเป็นรำคาญลุงได้ไงเรามาช่วยกันทำมาหากิน มันมุดเข้าไปในเชือกหลุดไปเลย จง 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 จงกินเบ็ดข้า จงกินเบ็ดข้า อุ้ยใหญ่ ปากกานี่เอง อุ้ยโอ้ย คาถาลุงเป็นไงแล้ว ท่อง บทสวดนี้กันนะครับ บทสวดนี้นะห้ามลืมเลยนะเวลาไปเข้าหมายที่ไหนนะ เหยื่อลงน้ำปุ๊บ บอกเลย จงกินเบ็ดคานี่เห็นไหม พูดเสร็จปุ๊บมันกินปั๊บ ปลาใหญ่ อีกาอีกาอีกาเฮ้ยกาแฟกาแฟ มาแล้วไอ้เขียวอ้าวไปแล้ว เขียวไปแล้ว อีกามาแล้วสวยสวยสวย ตัวไม่โต ตัวไม่โต3 ขีด 4 ขีด สวยงามมากสุดยอดจอสแมนตับ จงกินเบ็ดข้า ถ้าเองโตกว่านี้กลับมากินเบ็ดข้านะ ว้าเต็มหน้าเลย สุดยอด เป็นไงเป็นไงจงกินเบ็ดข้า ขังจริงๆคาถาเขาขังจริงๆ อย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับ บทนี้นะฮะ ได้ผลครับได้ผลเข้าหมายที่ไหนก็ ว่าไปเลยฮะ จงกินเบ็ดข้า หมอ ไม่ใช่หมอลุงปากกา กาใหญ่อีกแล้ว2 ตัวติด นั่นไง เข้ามาเกิดเข้าเมื่อกี้เลยวะ เข้าตัวเมื่อกี้เลยวะตัวเดิมเปล่าวะลุง ตัวเดิมเปล่าวะลุง ตัวเท่าเมื่อกี้นี่เลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นตัวเดิม กาตัวที่สองนะฮะ มากินเบ็ดข้าอีกแล้ว ไอ้ไปแล้ว สุดยอด ท่านที่ตกปลาบางท่านไม่รู้นะฮะว่าการตกปลาเนี่ยเป็นการสร้างสมาธิได้อย่างไร เดี๋ยวลุงเจตจะทำให้ชมนะฮะว่าการตกปลาเนี่ยมันก็เป็นการฝึกสมาธิ ได้แบบหนึ่งนะฮะเหมาะสำหรับ ใช้ช่วยบำบัดท่านที่มีอาการ สมาธิสั้นนะฮะช่วยได้นะครับเดี๋ยวลุงเจตทำให้ดูนะฮะเอาเดี๋ยวที่ให้ลุงทำให้ดูก่อน อย่าเพิ่งกิน เดี๋ยวลุงตั้งก่อนตั้งสมาธิก่อน เดี๋ยวลุงทำสมาธิให้ผู้ชมชมก่อน สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ ได้เป็นนักตกปลาเนี่ยนะฮะก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่าการตกปลาเนี่ยมันใช้สมาธิอย่างไรเนาะมันเกี่ยวกับการใช้สมาธิอย่างไร เดี๋ยวลุงเจษเบ็ดสัมผัส จะสาธิตให้ชมนะฮะ เพราะว่าเราจะต้องใช้สมาธินะฮะตกปลา เวลาปลากินเหยื่อที่ปลายสายใช่ไหมฮะ มันก็จะมีแรงกระตุกตึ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 กสั่นที่ปลายสายขึ้นมาที่ปลายคันเบ็ดนะฮะ ส่งผ่านจากปลายคันเบ็ดจากปลายสายผ่านมาปลายคันเบ็ดมาถึงมือเรา สำหรับนักตกปลานะฮะ ลุงก็แนะนำให้ใช้คันที่มีเซนส์เร็วๆนะฮะคันอ่อนคัน UL นะฮะที่มีเซนส์สัมผัสดีๆนะฮะรู้สึกได้เร็ว ก็จะทำให้เรามีโอกาส สับปลาได้ทันได้เร็วขึ้นนะฮะเดี๋ยวลุงทำให้ดูนะลุงจะนั่งสมาธิ ตกปลา โดนแล้วครับ นี่แหละเป็นการฝึกที่ดีอย่างหนึ่ง รู้ได้เลยว่าการตกปลามันเป็นการใช้สมาธิที่ดีมาก ตะเพียนก็มาเลยนะฮะ อุ้ย นี่นะครับ เพื่อนๆ ใช้สมาธิ ดียังไงนะฮะตกปลาเป็นการใช้สมาธิที่ดีอย่างไรนะฮะ ก็ใจเราก็จิตใจเราก็จะไปมุ่งสัมผัสที่ความรู้สึกเวลาปลาจะกิน เบ็ดติดเบ็ดหรือยังอย่างเงี้ยใจเราก็จะไม่วอกแวกไปที่อื่นนะฮะมันก็จะจดจ่ออยู่กับการสัมผัสที่เบ็ด ว่าปลาจะติดหรือยัง อันนี้ลุงก็ใช้ วิธีการตกแบบใช้สมาธินะ ก็ได้ผลดีนะฮะนี่ ก็ใช้ได้นะฮะเป็นการฝึกสมาธิที่ดีนะฮะเหมาะสำหรับเพื่อนที่ สมาธิสั้นนะฮะนี่ตะเพียนตัวสวยเลยเป็นไง การตกปลากับการใช้สมาธินะฮะ ลองไปใช้กันดูนะครับ ได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปลานะฮะ เก็บ มันจะไปอย่างเดียวเลย สุดยอดไหมแล้วลุงเจษเบ็ดสัมผัสนะ ลองกันดูนะฮะลองไปใช้กันดูนะครับ นี่นะครับผลของการตกปลานะฮะ ตกปลาดีมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ทำให้เราได้หลายๆอย่างนะได้สมาธิ ได้มีความเพลิดเพลินกับการตกปลา ได้การใช้สมาธิ ดีมากๆนะฮะ แล้วเวลาทำสมาธิอยู่ก็ ท่องไปด้วยนะฮะสวดไปด้วย จงกินเบ็ดข้า จงกินเบ็ดข้าท่องไปในใจนะฮะบทสวดนี้ ใช้ได้ครับ นี่อย่างนี้นี่มันต้องใหญ่มันต้องใหญ่อย่างนี้ อย่างนี้มันถึงจะได้ใหญ่ สุดยอดสุดยอดมากโอ้ยตะเพียนใหญ่ มาแล้วครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ตะเพียนใหญ่ ไซส์โลไซส์โล ไซส์โล มาแล้ว โอ้โหกินแบบไม่ระแวง ถึงคอเลย ถึงคอหอยเลย อาปากโอ้โห แก หิวมาจากไหนเนี่ย หิวมาจากไหนเนี่ย ถึงคอเลยอะ สุดยอด นี่ฮะ ท่านผู้ชม วันนี้ลุงเจษเบ็ดสัมผัส ก็ขอจบคลิป กราบลากันไปด้วยตะเพียนไซส์6 ขีดนะฮะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะฮะถ้าสนใจ ทำสมาธินะฮะตกปลาบวกการใช้สมาธิลองไปฝึกกันดูนะครับเพื่อจะได้สัมผัสจะได้สมาธิสำหรับพวกที่มีสมาธิสั้นก็จะทำให้มีสมาธิยาวขึ้นนะฮะลองไปฝึกทำกันดู วันนี้ลุงเจษเบ็ดสัมผัสขอกราบลาไปก่อน ลากันไปด้วยตะเพียนไซส์สวยตัวนี้นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งนะฮะกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งติดตาม subscribe ไลค์แชร์ให้ลุงด้วยนะครับ สวัสดีครับขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขออกตกปลาหมายไหนขอให้หมานๆกันทุกท่านนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ สุดยอดจอสมัน ตกใจเลย